สวัสดีครับ วันที่ 9 มกราคม 2565 นะครับ ไลฟ์ครั้งแรกของปีนี้นะครับไลฟ์จาก Facebook นะครับ สำหรับรายการคุยกันนะครับไลฟ์ทาง Facebook แล้วก็ลงในช่อง YouTube นะครับของผมชื่อช่อง Surapong Sukhvibul ตาม ชื่อ Facebook ผมนะครับ อันนี้เป็นรายการ brief หมายเหตุ brief นะครับก็คือ สั้นๆกับเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับซึ่งส่วนใหญ่ผมก็จะไม่ได้คุยบ่อยนักนะครับก็เลือกเอาเหตุการณ์ที่ ใหม่แล้วก็ สำคัญนะครับทั่วโลกที่น่าสนใจนะครับแล้วก็อาจจะยังขาด ความสนใจในบ้านเรา นะครับก็เลยเอาข้อมูลซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็เอามาคุยกัน ในฐานะเหมือนกับ สรุปแล้วก็อาจจะมีวิเคราะห์บ้างนะครับแต่ผมเนื่องจากส่วนตัวผมไม่ใช่นักรัฐศาสตร์นะครับผมเป็นนักประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็สนใจด้านวัฒนธรรมมากกว่าด้านการเมือง นะครับ ก็เอามาคุยกันเผื่อเป็นข้อมูลแล้วก็อาจจะเป็น ความรู้นะครับสำหรับคนที่อยากจะ ฟังอะไรสั้นๆนะครับเพราะว่าผมมีอีกรายการหนึ่งเป็นคุยเรื่องวัฒนธรรมนะครับจะค่อนข้างยาวคุยกันทีหนึ่งเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับ วันนี้คุยกันเรื่องเหตุการณ์ ที่คาซัคสถานนะครับ สำหรับคนที่รู้อยู่แล้วก็คงพอจะทราบดูอยู่ว่า เป็นเหตุการณ์สำคัญนะครับต่อเนื่อง ถ้าพูดในโลกของRussian Sphere หรือว่าในโลกของ ที่รัสเซียมีอิทธิพลเนี่ยนะครับเราเพิ่งคุยกันไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ ในเรื่องของ เหตุการณ์ที่ประเทศ ยูเครนนะครับซึ่งก็ยังหวั่นๆกันอยู่ว่าจะมีสงครามหรือไม่นะครับถึงทุกวันนี้วันนี้วันที่ 9 มกราแล้วนะครับ ก็ยังไม่เกิดสงครามนะครับแล้วก็ดูสถานการณ์ก็ดูดีขึ้นนะครับแม้ว่ามันยัง ไม่หายตึงเครียดนะครับในกรณีของยูเครน แม้ว่ายูเครนจะเบาลงแล้วนะครับตอนนี้มันมีคาซัคสถานแทนนะครับกรณีของคาซัคสถานก็ยังอยู่ในโลกของ ที่มีอำนาจของรัสเซียเป็นศูนย์กลางอยู่นะครับ เกิดอะไรขึ้น มันเกิดการประท้วงนะครับที่คาซัคสถานคาซัคสถานเป็นประเทศนะครับผมเคยคุยในไลฟ์ของ ไร้สาระ ไลฟ์ไว้นะครับเรื่องของประเทศที่เป็นเอเชียกลาง 5 ประเทศนะครับผมคุยสรุปรวมไว้เป็นข้อมูลทั้งประวัติศาสตร์แล้วก็ข้อมูลของประเทศนะครับวันนี้ก็มาคุยเฉพาะเรื่องของคาซัคสถานแล้วก็เรื่องของเหตุการณ์ปัจจุบันเป็นหลักนะครับเราไม่ย้อนอดีตมากมายนัก การประท้วงครั้งล่าสุดเนี่ยมันเริ่มเมื่อวันที่2มกรานะครับก็คือประมาณเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วมัน ใหญ่โตมโหฬารเร็วมากนะครับมันเกิดขึ้นในกรุงอัลมาตีนะครับซึ่งเคยเป็นเมืองหลวงของคาซัคสถานนะครับเป็นเมืองหลวงของคาซัคสถานมาถึงปีค.ศ. 1997นะครับถ้าจำไม่ผิดนะแล้ว ต่อมาเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นเมืองอะไร อัสตานานะครับเป็นเมืองอัสตานาซึ่งปัจจุบันนี้อัสตานาก็ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น นูซูลตันนะครับนูซูลตันเป็นตามชื่อของ ผู้นำอดีตผู้นำของคาซัคสถานซึ่งเป็นเผด็จการนะครับ ครองอำนาจอยู่27 ปีได้นะถ้า27 ปีเพิ่งออกจากตำแหน่งไปเพิ่งลาออกจากตำแหน่งไปปี 2019 นะครับแล้วก็ มี ผู้สืบทอดอำนาจต่อนะครับคราวนี้ มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับมันเกิดการประท้วงใหญ่ที่อัลมาตีนะครับ อาจจะนึกถึงการประท้วงที่พม่าเนี่ยนะครับแล้วก็อะไรจริงๆมันไม่ใช่ครั้งแรกนะครับในกรณีของคาซัคสถานนะครับในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมานะครับมันมีการประท้วงหลายหนอยู่นะครับแล้วก็เป็นการประท้วงซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นการประท้วงที่ทำให้ ตัว อะไร นูซูลตัน นาซาบาเยฟเนี่ยนะครับก็คือประธานาธิบดีคนก่อนเนี่ยยอมลงจากตำแหน่งนะครับตรงนั้น คราวนี้ในกรณีของปี 2022 นี้เนี่ยนะครับในปีนี้ เมื่อวันที่ 2 มกราเนี่ยมันเริ่มต้นจากการที่ มันเป็นปัญหาสะสมนะครับจากกรณีของ โควิดนะครับในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานะครับ คาซัคสถานเป็น landlocked นะครับเป็นประเทศ landlocked ก็ต้องอาศัยคือไม่มีทางออกทะเลนะครับก็ต้องอาศัยการส่งสินค้านำเข้าส่งออกอะไรทั้งหลายเนี่ยผ่าน ประเทศอื่นนะครับหมดเลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาทางตอนเหนือของคาซัคสถานคือ รัสเซียนะครับทางตะวันออกคือจีนนะครับทางใต้คือเพื่อนบ้านที่เป็นเอเชียกลางด้วยกันนะครับก็คือ คีร์กิสถานกับ เติร์กเมนิสถานแล้วก็ ทาจิกิสถานนะครับทางตะวันตกเป็นอุซเบกิสถานนะครับแล้วก็รู้สึกจะมีช่วงติดต่อกับอัฟกานิสถานด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับ คราวนี้คาซัคสถานเนี่ยและบรรดาเหล่า ประเทศที่ อยู่ในเอเชียกลางซึ่งทั้งหมดนั้นเคยเป็น คาซัคสถาน อุซเบกิสถาน ทาจิกิสถาน เติร์กเมนิสถาน แล้วก็คีร์กิสถานเนี่ยนะครับล้วนแล้วแต่เคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตนะครับอันนี้ก็ อีกคลิปหนึ่ง ใน ไลฟ์ของผมนะครับพูดถึงเรื่องของการ สิ้นสุดของ สหภาพโซเวียตเมื่อประมาณช่วงต้นทศวรรษ 90 นะครับก็คือประมาณ 30 ปีที่แล้วนะครับ หลายๆประเทศแยกออกมานะครับกลายเป็นประเทศเอกราชนะครับคาซัคสถานก็เช่นกัน แต่ว่าคาซัคสถานเนี่ยพอเป็นเอกราชปุ๊บเนี่ย อดีต ผู้นำ คาซัคสถานซึ่ง เมื่อก่อนเป็นคอมมิวนิสต์นะครับเป็นคอมมิวนิสต์ อยู่ภายใต้ร่มใหญ่ของสหภาพโซเวียตเนี่ยก็ยังเป็นผู้นำต่อไปนะครับก็คือตัวโนซูซัน นาซาบาเยฟเนี่ยนะครับยังเป็นผู้นำต่อไปคือได้รับการเลือกได้รับการยอมรับแล้วก็มีการเลือกนะแม้ว่าการเลือกมันจะ อะไรก็แล้วแต่เราไม่พูดถึงในตอนนี้นะครับแล้วเขาก็เป็นผู้นำต่อเนื่องมาเนี่ยนะครับ มีการออกกฎหมายพิเศษยืดอายุการเป็นประธานาธิบดีนะครับมีการเลือกตั้งใหม่ re-election ได้มาต่อเนื่องเนี่ยเป็นเวลาตั้งแต่ ถ้านับเอาตั้งแต่สมัยที่เป็นคอมมิวนิสต์ก็คือตั้งแต่ประมาณ 1987 หรือ 1990 อะไรแถวนั้นนะครับก็ 30 กว่าปีนะครับเป็นผู้นำ คาซัคสถานมา30 กว่าปีนะครับ ก็ มีทั้งดีทั้งแย่นะครับแต่ว่าปัญหาหลักก็คือว่า ถ้าในมุมมองของตะวันตกเนี่ยคาซัคสถานยังเป็นเผด็จการนะครับแล้วก็เป็นเผด็จการอดีตคอมมิวนิสต์นะครับแล้วก็ มีการปรับปรุงประเทศอะไร ก็ถือว่าโอเคพอสมควรนะครับแต่ว่า มันก็อาจจะไม่ท้ายสุดเนี่ยพอโลกมันเปลี่ยนไปมันก็จะไม่ได้เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่นะครับอย่างไรก็ตามตัว นาซาบาเยฟเนี่ยนะครับโนซูตันนาซาบาเยฟเนี่ยก็ได้ลาออกไปจากตำแหน่งนะแต่ว่ายังคงคุมอำนาจอยู่นะครับยังมีบทบาทอยู่ในการเมืองคาซัคสถานนะครับคล้ายๆกับกรณีของพวก อะไรทหารในพม่าอะไรพวกนี้นะครับก็คือลาออกเพื่อลด ความขัดแย้งนะครับแต่ว่า ผู้นำที่สืบทอดอำนาจต่อมาเนี่ยก็เป็นคนในคาถาของตัวเองนะครับก็ยังมีบทบาทอยู่ นะครับอะไรพวกนี้ ผู้นำคนปัจจุบันประธานาธิบดีคนปัจจุบันชื่อคาซิมโจมาต โตกาเยฟนะครับ ก็ หน้าตาคล้ายๆเกาหลีนะครับท่าน ถ้าเห็นหน้าจริงๆก็น่าจะหน้าตาคล้ายๆเกาหลีนะครับบางคนนึกว่าแบบพวก เอเชียกลางอะไรที่ต้องเป็นหน้าเป็นแขกอะไรนะไม่ใช่แขกนะครับ เอเชียกลางหลายๆประเทศมีความเป็นปนจีนปนมองโกไปเยอะนะครับตามประวัติศาสตร์ของเขานะครับ จะมีความเป็นชนเผ่านะครับแล้วก็มีความเป็นจีนความเป็นมองโก แล้วก็ความเป็นเติร์กปะปนกันไปอยู่นะครับในกรณีของประธานาธิบดีคนปัจจุบันเนี่ยนะครับก็คือคาซิมโจมาร์ โตคาเยฟเนี่ยก็จะดูคล้ายๆจีนดูคล้ายๆเกาหลีคล้ายๆมองโกนะครับ คราวนี้ ตัวคาซัคสถานเนี่ยเป็นประเทศที่มีน้ำมันและแก๊สธรรมชาติอยู่มากพอสมควรนะครับแล้วก็สามารถส่งออกได้นะครับก็ส่งออกให้ประเทศใกล้เคียงได้รวมถึง ก็มีจีนด้วยนะครับมีจีนแล้วก็ ลงไปทางตอนใต้อะไรพวกนี้นะครับก็มีท่อส่งอะไรต่างๆของเขาเนี่ยแต่ปรากฏว่า ด้วยสภาวะของหลายๆอย่างนะครับคอร์รัปชัน โควิดนะครับสภาวะโควิด2ปีที่ผ่านมานะครับ การท่องเที่ยวก็ตกลงไปทันทีแน่นอนนะครับคาซัคสถานก็มีหลายๆจุดที่เป็นการท่องเที่ยวเกิดใหม่นะครับเป็นการท่องเที่ยวเกิดใหม่ แล้วก็ส่งพวกตระกูล ส่งออก แก๊สธรรมชาติส่งออกน้ำมัน แร่ธาตุนะครับ หลายชนิดนะครับหลายชนิดแร่ธาตุหลายชนิดเนี่ยนะครับก็ เศรษฐกิจมันก็ ทรุดลงนะครับแล้วก็ กลายเป็นว่าเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ย น้ำมันและแก๊สในคาซัคสถานเนี่ยราคาขึ้นโดยที่ไม่สามารถควบคุมได้นะครับมันพามาสู่การ จุด การประท้วงขึ้นในหลังปีใหม่นะครับก็คือวันที่2แล้วมันลากเอาปัญหาเดิมๆอื่นๆของ รัฐบาลคาซัคสถานเนี่ยนะครับมานะครับก็คือ เรื่องของคอร์รัปชัน เรื่องของความเป็นเผด็จการ เรื่องของ ลักษณะของรัฐตำรวจนะครับก็คือการใช้ตำรวจและทหาร ในการควบคุมในการปราบปราม ผู้เห็นต่างอะไรพวกนี้นะครับ คาซัคสถานเป็นประเทศหนึ่งที่มีปัญหาขึ้น list อันดับ เยอะๆนะครับมันไม่รู้อันดับที่เท่าไหร่แต่ของปัญหาสิทธิมนุษยชนนะครับเป็นประเทศหนึ่ง มันก็เลยเริ่มจุดประกายการประท้วงที่ อัลมาตีนะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงเก่าแล้วก็คนจำนวนมาก แล้วปรากฏว่าเมื่อ 3-4 วันก่อนนะครับตัวโตกาเยฟเนี่ยประธานาธิบดีนะครับ ก็ได้ สั่งนะครับ ให้ คณะรัฐบาลนะครับลาออกทั้งคณะก็คือ จริงๆเรียกว่าเขี่ยทิ้งทั้งคณะนะครับก็คือ โดยภาพก็คือลาออกแต่จริงๆก็คือถูกประธานาธิบดีเขี่ยทิ้งทั้งคณะนะครับก็คือ มันมีประธานาธิบดีนะครับแล้วก็มีคณะรัฐบาลซึ่งเป็นผู้บริหารประเทศจริงๆนะแต่ว่าไม่ใช่เป็นผู้มีอำนาจหลักนะเป็นผู้บริหารประเทศนะก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีอะไรต่างๆนะครับก็โดน ลาออกยกเซตนะครับเมื่อ 3-4 วันก่อน นะครับด้วยนัยยะ2ประการ หนึ่งก็คือว่า หวังว่าจะ ลดความตึงเครียดลด กระแสของการประท้วงก็คือ เมื่อมองว่า รัฐบาลบริหารไม่ดีทำให้ ราคาน้ำมันราคา แก๊สสูง นะครับสูงลิ่วนะใช้คำว่าสูงลิ่วนะครับขึ้นเป็น2เท่านะครับในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับ ก็ รัฐบาลลาออกไปก็น่า จะดีขึ้นแต่ปรากฏว่ามันไม่จบมันไม่ดีนะครับในอีกทางหนึ่งเนี่ยเมื่อ รัฐบาลลาออกไปนะครับ ตัวประธานาธิบดีเนี่ยสามารถ ใช้ ระบบ ของกฎหมายเนี่ยเข้ามาควบคุมอำนาจ ด้วยตัวเอง เต็มที่นะครับรวมถึงเรื่องของการปราบปรามอะไรต่างๆนะครับตรงนั้นซึ่งก็มีปัญหาอีกว่า ตัวโตกาเยฟเองเนี่ยได้ ประกาศออกสื่อรัฐนะครับอย่างชัดเจนนะครับพูดอย่างชัดเจนว่าการประท้วงดังกล่าวเป็นการก่อการร้ายนะครับแล้วก็ขอให้ เจ้าหน้าที่รัฐนะครับโดยเฉพาะตำรวจทหารทั้งหลาย จัดการได้เต็มที่นะครับ ยิงก่อนได้ นะอันนี้พูดออกมาแบบนี้เลยนะครับคือ ยิง เพื่อสังหารนะครับ shoot to kill ได้ นะครับสำหรับ ผู้ประท้วง นะครับ มันก็เลยแน่นอนคนกลัวแต่ว่ามันก็ยังกระแสของการประท้วงมันก็ยังรุนแรงอยู่นะครับ ก็เรียกว่าฆ่ากันละระดับหนึ่งเลยนะครับตัวเจ้าหน้าที่รัฐก็ โจมตีใช้อาวุธ ที่มีอยู่นะครับในการโจมตีผู้ ประท้วงนะครับในขณะผู้ประท้วงก็ถือว่าเจ้าหน้าที่รัฐตำรวจทหารนั้นเป็นศัตรูนะครับก็ฆ่ากันตายไป หลาย หลายสิบศพแล้วนะครับหลายสิบนะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดลงนะครับ แล้วก็ เชื้อไฟดังกล่าวก็ยังมีปัญหาต่อเนื่องจาก ทางรัสเซียนะครับภายใต้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยได้ส่งกองทัพรัสเซียเข้ามาในคาซัคสถานนะครับ โดยทฤษฎีแล้วเนี่ย ทำไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นประเทศเอกราชนะครับแต่ว่า ตั้งแต่ นูซูลตัน นาซาบาเยฟเนี่ยนะครับจนกระทั่งมาถึงคาซิมจอมาตโตกาเยฟเนี่ยนะครับ ความสัมพันธ์ ของผู้นำนะครับของประเทศ ระหว่างคาซัคสถานกับรัสเซียเนี่ยถือว่า ไม่แย่เลยนะครับไม่แย่เลยแล้วก็ เศรษฐกิจของคาซัคสถานพึ่งพากับรัสเซียมาตลอดตั้งแต่เป็นเอกราชมานะครับแล้วก็ในมุมมองของตะวันตกเนี่ยมองว่าทั้ง นูซูลตันนาซาบาเยฟแล้วก็คาซิมจอมาโทกาเยฟเนี่ยเป็น พวกโปรรัสเซีย นะครับแม้ว่าในรูปแบบที่ผ่านมาเราอาจจะค่อนข้างเห็นได้ชัดว่า ตัวประธานาธิบดีคนก่อนนะครับคือนาซาบาเยฟเนี่ยก็เล่นเกมในลักษณะของการที่พยายามจะในฐานะตัวเองเป็นประเทศเล็กนะครับก็พยายามจะรักษาเสถียรภาพของประเทศและตัวเองในฐานะผู้ครองอำนาจนะครับมาได้20กว่าปี30ปีอะไรเนี่ยนะครับในฐานะที่เล่นเป็นคนใกล้ชิดกับ รัสเซียในขณะเดียวกันก็เปิดรับ โลกตะวันตกเปิดรับอเมริกาอะไรด้วยนะครับพร้อมๆกันนะครับแต่ว่าตัว ประธานาธิบดีคนปัจจุบันเนี่ยคาซิมจอมาโทกาเยฟเนี่ย ก็ยังถูกมองว่า ได้ สืบทอดอำนาจแล้วก็ใช้วิธีการต่างประเทศแบบเดียวกันนะครับก็คือ ยังเป็นลูกไล่ของรัสเซียนะครับแม้ว่าแนวโน้มของการไปนั่นกับตะวันตกเนี่ยจะยังไม่ชัดนักนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าเป็นโปรรัสเซียแน่นอน นะครับ รัสเซียได้เอากองทัพเข้ามาในประเทศนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันโดยทฤษฎีแล้วมันทำไม่ได้นะครับมันทำไม่ได้เพราะมันเป็นการละเมิดอธิปไตยนะครับแต่ว่านี่ก็คือว่าทาง คณะรัฐบาลปัจจุบันที่เป็นคณะรัฐบาลชั่วคราวนะครับของ ที่ควบคุมโดยประธานาธิบดีเลยเนี่ยนะครับมีจริงๆมี acting นะ มีรักษาการ นายกรัฐมนตรีนะครับแต่ว่าอำนาจหลักตอนนี้มันมาอยู่ที่ประธานาธิบดีหมดแล้วนะครับในโดยเฉพาะเรื่องของ อะไร state security นะครับก็คือความมั่นคงของประเทศนะครับก็ แต่ว่า ข่าว วิเคราะห์ของ สำนักข่าวต่างชาติเกือบทั้งหมดนะครับก็วิเคราะห์เป็นทางเดียวกันว่า มันน่าจะมีความ ขัดแย้งภายในด้วยนะครับระหว่างอำนาจเดิมก็คือตัวนาซาบาเยฟนะครับซึ่งครองอำนาจมานานแล้วก็ยังมีเครือข่ายของอำนาจอยู่พอสมควรนะครับกับการที่ สืบทอดอำนาจให้กับ โทคาเยฟคนปัจจุบันเนี่ยนะครับซึ่งก็ ไม่ได้เป็นอะไร ลูกน้อง ที่จงรักภักดีจริงๆแล้วนะครับณปัจจุบันนี้นะครับเช่นเดียวกับการที่มันเกิดขึ้นในกรณีของเผด็จการทหารในหลายๆที่ของโลกนะครับพออำนาจมันเปลี่ยนมือ ผู้มีอำนาจเดิม มอบอำนาจต่อให้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผู้มีอำนาจใหม่เนี่ยช่วงใหม่ๆก็ยังดูดีอยู่คือหมายว่ายังรู้สึกว่ามีลักษณะของการ ยังคงจงรักภักดีกับ ผู้นำเดิมซึ่ง ไปอยู่เบื้องหลังแทนแล้วเนี่ยนะครับแต่กลายไปมามันก็จะกลายเป็นการ หักหลังและก็การทำลายซึ่งกันและกันซึ่งปัจจุบันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับในกรณีนั้นแล้วก็ข่าวล่าสุดก็คือว่า หัวหน้าฝ่ายความมั่นคง ผมไม่แน่ใจว่าตำแหน่งนี้ในชื่อไทยจะเรียกว่าอะไรนะครับแต่ว่าเป็น Chief Security ของคณะรัฐบาลเลยนะครับซึ่ง ว่ากันว่าเป็นสายตรงคนหนึ่งของอดีตประธานาธิบดีนะครับเป็นสายตรงหนึ่ง เพิ่งถูกจับแล้วก็ถูกตั้งข้อหา กบฏนะครับถ้าเป็น high treason นะภาษาอังกฤษใช้คำว่า high treason นะครับซึ่ง ก็ถ้าลักษณะดังกล่าวเนี่ยถ้าเป็นจริงนะครับหมายว่า ถ้ามีความผูก อะไร เป็นสายตรงกับอดีตประธานาธิบดีนะครับ แล้วถูกสั่งจับโดยประธานาธิบดีคนปัจจุบันเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นว่ามันมีความแตกร้าวระหว่างอดีตประธานาธิบดีกับประธานาธิบดีปัจจุบันนะครับก็คือตัวอดีตประธานาธิบดีคือนูซูลตานนาซาบาเยฟแล้วก็ตัวคาซิมจอมาโตคาเยฟซึ่งเป็นคนปัจจุบันเนี่ยนะครับซึ่ง เราก็ยัง ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อนะครับแต่ว่าในกรุงอามาตีและตอนนี้ก็มีที่อื่นแล้วด้วยนะครับแต่กรุงอามาตีเป็นหลักเนี่ยมีผู้ประท้วงอยู่จำนวนมากนะครับคนตายไปหลายสิบนะครับหลายสิบ น่าจะขึ้นไม่รู้ขึ้นหลักร้อยหรือยังนะเพราะรวมทั้งตัวฝ่ายตำรวจเจ้าหน้าที่รัฐตำรวจทหารก็ตายด้วยนะครับแล้วก็มีการเผานะครับมีการเผาอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ ตัว ประธานาธิบดีเองก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะอ่อนข้อแต่อย่างใดนะครับ แล้วมันก็จะมีตัว พระศุกร์เศร้า พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับก็คือกองทัพรัสเซียเข้ามาในประเทศแล้วก็โดยอ้างความเป็นอะไร กองทัพรักษา สันติภาพนะครับแบบเดียวกับกองทัพรักษาสันติภาพของ UN หรืออะไรพวกนี้นะครับแต่ว่านี่เป็นอะไรกองทัพรักษาสันติภาพของอะไร พันธมิตร อดีต สหภาพโซเวียตนะครับซึ่งเขามีสนธิสัญญานะครับตรงนั้นเนี่ยของเหล่าบรรดาอดีตสหภาพโซเวียตนะครับทำร่วมกับรัสเซียซึ่ง ก็มีเงื่อนไขคล้ายกับ อะไร เนโตอะไรแบบนี้นะครับเขามี เงื่อนไขตรงนั้นนะครับ ก็ทำให้ รัสเซียเนี่ยอ้างสิทธินั้นนะครับเข้ามาส่งกองทัพเข้ามาอย่างน้อย หลัก 2-3 พันคนแล้วนะครับเข้ามาพร้อมอาวุธอื่นๆเนี่ยเข้ามาในประเทศคาซัคสถานนะครับแล้วก็ อย่างน้อยก็คือโดย ทฤษฎีก็คือเข้ามาป้องกันสถานทูตและ ทรัพย์สินซึ่งอาจจะขึ้นอยู่กับ ประชาชนหรือพลเมืองรัสเซียซึ่งมาลงทุนไว้ในคาซัคสถานนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับก็ ในโลกตะวันตกนั้นเนี่ยก็ อเมริกาก็แสดงความเป็นห่วงนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้แสดงบทบาทชัดเจนเท่ากับที่ตอนที่เกิดเหตุที่ยูเครนนะครับแต่ความสนุกก็เพิ่มขึ้นอีกเมื่อประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ ติดต่อ กับ ผู้นำ ประธานาธิบดีของคาซัคสถานนะครับแล้วก็แสดงให้กำลังใจแล้วก็บอกสนับสนุนนะครับในฐานะที่ตัว ประธานาธิบดีโทกาเยฟเนี่ยได้ตัดสินใจอย่างกล้าหาญและถูกต้องในการปราบ ผู้ประท้วง <laughs> อย่างเต็มที่นะครับก็ไม่แปลกใจนะครับเราก็คงทราบอยู่แล้วว่าแนวโน้มของ รัฐบาลจีนคอมมิวนิสต์ปัจจุบันภายใต้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ ขยับตัวค่อนข้างไวแล้วก็ แนวทางเป็นอย่างน้อยในเชิงการประกาศก็ค่อนข้างแข็งกร้าว นะครับ เราก็ต้องดูต่อไปอันนี้คือเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับกับเรื่องของการประท้วงที่คาซัคสถานนะครับสำหรับผู้ที่ติดตาม ชมไลฟ์ของผมก็สามารถชมต่อได้แล้วก็ชมย้อนหลังได้ในช่อง YouTube นะครับใช้ชื่อ Channel Surapong Sukhvibul นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับตามชื่อ Facebook ของผม ซึ่งก็คิดว่าจะเปลี่ยนชื่ออยู่เหมือนกันนะครับไม่มันนี่เป็นส่วนตัวกันไปนิดนึงเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงก็เป็นการส่วนตัวไปนิดนึงแต่ว่า มีเรื่องราวมากมายนะครับมีวิดีโอมากมายนะครับตอนนี้มีอยู่160 กว่าวิดีโอเป็นทั้งหมด134 ตอนนะครับแล้วมีตอนย่อยๆอีกนะครับนะก็ถ้าสนใจก็ไป subscribe ไว้ได้นะครับเพื่อฟังกันยาวๆนะครับแล้วก็ วิดีโอไหนที่สนใจหรือชอบใจก็กดไลค์ให้กำลังใจกันได้นะครับหรือว่าถ้าไม่ชอบจริงก็กด dislike ได้แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจอยากนำเสนอ เป็นคำถามหรือว่าอยากจะ ให้ปรับปรุงอะไรก็เขียนไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สั้นๆครับผมขอบคุณครับ